ไส้ไข่ ไส้ครีม ไส้กรอก เขาไส้เยอะด้วย
แป้งไปถึงบ้านมันก็ไม่เหนียวอ่ะ
สวัสดีครับผมกิตครับขายขนมโตเกียวก็ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นเราก็ขายเหมือนเดิมครับมีเมนูเพิ่มขึ้นมาอันเดียวไส้แฮมคนก็ชอบกินนะครับกินแล้วมันก็ได้รสชาติคู่กับพริกเผาครับ
ลูกค้าก็ต่อคิวกันยาวถึงตีสองจะมาอบรมน้องนั่งแท็กซี่มาหมดเป็นเจ็ดแปดร้อยขอให้เห็นหน้าน้องจริงตัวจริงน้องดูเป็นอย่างไรกันแน่ รู้สึกว่าถ้าพ่อจากไปแล้วนี่น้องจะสร้างชีวิตแบบไหนแล้วก็จะอยู่แบบเหมือนคนอื่นเขาไหมก็เป็นวงที่สุดละแล้วก็หลังๆน้องเป็นกระแสขึ้นมามีคนใจวนตอนนี้ เอ ไอ เอส เขารับผิดชอบส่งเรียนจบปริญญาตรีค่าเทอมค่าอะไรเขาไม่ต้องเป็นห่วงน้องเขาก็ไล่สัญชาติไทยไล่ขึ้นมาชีวิตเขาก็ดีขึ้นก็ภูมิใจ น้องก็พยายามช่วยขายทุกๆวันล้างขึ้นก็ไม่ใช่เลิกขายเพราะว่าน้องก็พยายามบอกว่าถ้าขายได้พยายามเก็บขอให้มีเงินซื้อว่านส่วนตัวได้ก็จะได้สบายใจขึ้นน้องส่วนมากไม่ค่อยคิดอะไรของเรื่องส่วนตัวมันมันคิดแต่วงแต่พี่ๆมันเสียสละให้คนในบ้านส่วนมากก็จะซื้ออะไรก็แล้วแกจะเลิกเอาที่แบบพอใจไม่พอใจก็จะให้พี่เขาเลิกก่อนถ้าพี่เขาใช้เบอร์มาน้องอาจจะเอาใช้น้องมาเป็นคนอย่างนี้คุณพ่อต้องบังคับแกจริงๆอ่ะแกจะเอา
ก็ได้พวกของกินเครื่องใช้แล้วก็เงินทุนครับก็ได้เครื่องซักผ้าครับเครื่องที่บ้านมันพังครับต้องแช่น้ำซักๆด้วยมือหรือแปรงครับเดี๋ยวแม่เหนื่อยเลยเอาเครื่องซักผ้าครับ